สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย พร้อมกับนิยายรักโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องคิวปิดสะกิดรัก อี พี สิบเอ็ด อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใช่แล้วก็ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ติณภพขับรถมาถึงร้านเบเกอรี่ ซึ่งใช้เป็นสถานที่นัดพบตรงตามเวลานัด แล้วก็พบกับมัทนาวีกับเพื่อนของเธอ มานั่งรอเขาอยู่ก่อนแล้ว จึงเดินตรงเข้าไปสมทบ นั่งก่อนสิมัดจะแนะนำให้ดินรู้จักกับเพื่อนรักของมัด นี่พิซซี่ ส่วนคนนี้ลียา เพื่อนรุ่นน้องที่มัดรักเหมือนน้องสาว หล่อมาก รูปโปรไฟล์ในไลน์ว่าหล่อแล้ว ตัวจริงหล่อกว่าเป็นสิบเท่า หล่อทะลุมิติแบบนี้ ถ้าฤทัยได้เห็นเขาแล้วก็จะต้องตกตะลึงและอิจฉาแกแน่นอนเลยมัด ภาคินเอ่ยขึ้นหลังจากพิจารณาชายหนุ่มอย่างใกล้ชิด ยินดีที่ได้รู้จักค่ะพี่ดิน เช่นกันครับ ลียาเรียกแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ ได้ครับ คงไม่ต้องแนะนำตัวอะไรกันมาก เพราะรู้จักกันแล้ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นิสัยเหมือนกันทั้งกลุ่ม ตีซี้ตั้งแต่แรกเจอ และทำราวกับรู้จักสนิทสนมกันมานาน ทั้งที่พบกันเป็นครั้งแรก นั่นคือความคิดของติณภพ ความแปลกอยู่ที่เขาไม่ได้รู้สึกอึดอัดกับความเป็นกันเองที่อีกฝ่ายมอบให้ กลับรู้สึกสบายใจด้วยซ้ำ ทั้งที่ปกติแล้วเขามักจะรักษาระยะห่างในทุกๆความสัมพันธ์อยู่เสมอ กว่าเขาจะให้ความสนิทสนมกับใครได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ที่สำคัญมันต้องใช้เวลา แต่ไม่ใช่กับพวกเธอ อาจเป็นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจไร้เล่ห์เหลี่ยม หรือการตักตวงผลประโยชน์แอบแฝง แต่เป็นไปในลักษณะต้องการอะไรก็พูดออกมาตรงๆเสียมากกว่า เรื่องอะไร คำถามของมัทนาวี ดึงเขาให้หลุดจากวังวนความคิดของตนเอง หันมาใส่ใจกับเรื่องตรงหน้า ซึ่งมั่นใจว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับเขา แล้วก็เป็นไปตามคาด ไหนๆเขาก็จะต้องสวมบทบาทเป็นติณภพอยู่แล้ว ฉันจึงมีความเห็นว่าเราควรให้เขาสวมบทบาทตั้งแต่ตอนนี้เลย เมื่อถึงวันจริงจะได้แสดงได้อย่างแนบเนียน ไม่โป๊ะแตกหลุดอะไรออกมาให้พวกฤทัยมันจับได้ จะดีเหรอพี่ซี่ มัทนาวีย้อนถาม แบบนี้เลยดีที่สุดแล้ว คุณคิดยังไงดิน สำหรับผมยังไงก็ได้ ถ้าพวกคุณเห็นว่ามันดีก็ตามนั้น จะว่าไปมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่เขาจะแสดงความเป็นตัวเอง ดีซะอีก จะได้ไม่ต้องคอยระวังตัว อย่างนั้นก็ทำตามที่ฉันบอก ถ้าคุณยายจับพิรุธอะไรเราไม่ได้ก็ถือว่าผ่าน การผ่านบททดสอบตาสับปะรดของคุณยายได้ เราก็จะไม่ต้องกังวลว่ากลุ่มฤทัยจะจับผิดเราได้ ตามนี้นะ มัทนาวีสบตาลียากรก่อนจะตอบตกลง ว่าไงว่าตามกัน มีกติกากันสักหน่อย เราจะได้ระวัง กติกาอะไรอีกล่ะพี่ซี่ ถ้าใครหลุดชื่อดินออกมา ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่ไร่ของคุณยาย คำละสองร้อยฮะ โหดไปหน่อยไหม ไม่เห็นคนอื่นเขาจะโวยวายอะไร มีแต่แกแหละที่โวยวาย ก็คนอื่นเขาคงไม่พลาดบ่อยเท่ามัดนี่สิเขาถึงไม่โวยวาย มัทนาวีโอดครวญ คำตอบของมัทนาวีเรียกรอยยิ้มจากทุกคน รู้ตัวก็ดี เอาตามนี้แหละ แกจะได้ระวัง ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็หัดเรียกชื่อตินเอาไว้ให้ชิน แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง ไม่คิดจะออกความเห็นอะไรบ้างเลยเหรอดิน หญิงสาวหันไปถามชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างตัว ด้วยหวังว่าจะหาแนวร่วม แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ผมเห็นด้วยกับความคิดของเพื่อนคุณ เป็นงั้นไป มัทนาวีมีสีหน้าผิดหวัง ที่ไม่มีใครเป็นพวกเดียวกับตนเองเลยสักคน แล้วเราจะเอาเงินค่าปรับนี้ไปทำอะไรครับ ทำบุญ ทั้งสามคนตอบคำถามของเขาออกมาโดยไม่ได้นัดหมาย ทำบุญ ใช่แล้วค่ะ ปกติเราสามคนจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญตามมูลนิธิต่างๆ หรือไม่ก็สมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ตามโรงพยาบาลทุกเดือนอยู่แล้ว เอาเงินที่ได้ตรงนี้ไปสมทบทุนของเดือนนี้ดีไหม พาทีและลียากรพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของมัทนาวี คำตอบที่ได้รับสร้างความประหลาดใจให้ติณภพอยู่บ้าง เพราะไม่คิดว่าพวกเธอจะชอบทำสิ่งเหล่านี้ แต่เท่าที่ฟังมาดูเหมือนพวกเธอจะร่วมกันทำสิ่งดีๆเช่นนี้อยู่เป็นประจำ และเราจะไปมอบให้มูลนิธิไหน ทำบุญลงศพที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ เหมือนอย่างที่เราเคยไปทำดีไหมคะพี่มัด ลียากรเสนอความคิดเห็น เป็นความคิดที่ดีเลยลียา แล้วพี่พิซซี่ล่ะคะ เห็นด้วยไหม จัดไปตามนั้นเลยน้องรัก จะได้ปลงว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครหนีพ้น สักวันเราก็ต้องตายเหมือนกัน และปลงได้หรือยังล่ะพี่ซี่ มัทนาวีแซงถาม ยังอย่ะ แม้จะรู้ว่าถึงยังไงคนเราก็หลีกหนีความตายไปไม่พ้น แต่ฉันยังไม่อยากรีบตาย ขอใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากว่านี้ก่อน ถ้าพวกคุณจะไปกันวันไหน อย่าลืมชวนผมด้วยนะครับ ถ้าไม่ติดงานอะไร ผมก็อยากจะทำบุญร่วมกับพวกคุณ หล่อแถมใจบุญอีกด้วยอ่ะ น่ารักที่สุด เรากลับกันสักทีดีไหมคะ ลียาสัญญากับคุณยายไว้ว่าเราจะกลับไปกินมื้อกลางวันพร้อมกับท่าน จริงด้วยลียา ไปตอนนี้ถึงบ้านก็จะได้เวลาอาหารเที่ยงพอดี มัด แกไปกับแฟนแกแล้วกัน แล้วไปเจอกันที่บ้าน เมื่ออยู่ด้วยกันตามลำพัง มัทนาวีได้หันไปเอ่ยถามชายหนุ่มที่ทำหน้าที่ขับรถ คุณอึดอัดหรือเปล่าคะ ไม่เลย เพื่อนคุณสองคนน่ารักดี ได้ยินแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย เลี้ยวขวาข้างหน้านี้ค่ะ หญิงสาวบอกทาง ไม่นานนัก ทั้งหมดก็มาถึงไร่หงรักในเวลาไล่เลี่ยกัน กลับกันมาแล้วเหรอ กินอะไรกันมาหรือยัง ยังเลยค่ะ เราตั้งใจว่าจะมากินอาหารกลางวันพร้อมกับคุณยายตามสัญญา เลียกรตอบ อาหารของคุณยายอร่อยที่สุด พิซซี่ไม่ยอมพลาดอยู่แล้ว ยายเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วนั่นมัดพาใครมาด้วย จะใครซี่อีกล่ะ ถ้าไม่ใช่แฟนหลานสาวของคุณยาย หลานสาวคนไหนล่ะพิซซี่ มัทนาวีและตินภพมาทันได้ยินการสนทนาเหล่านั้นเข้าพอดี เขายกมือไหว้หญิงสูงวัยที่ยืนอยู่ตรงหน้า สวัสดีครับคุณยาย ผมชื่อตินครับ เป็นแฟนของมัด คำพูดของเขาทำเอามัทนาวีถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ เพราะไม่คิดว่าเขาจะออกตัวแรงด้วยการแนะนำตัวกับคุณยายของเธอแบบนี้ การดารับไหว้อีกฝ่ายพร้อมรอยยิ้ม ส่วนพาคินก็หันไปกระซิบกับลียากร เล่นซะเนียนเลย ใช้ได้นะเนี่ย แน่ใจแล้วเหรอที่มาคบกับมัด เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทัน เพราะถ้าเอาไปแล้ว ยายไม่รับคืนนะ พูดแบบนี้ได้ยังไงคะคุณยาย เดี๋ยวไก่ตื่นไหวตัวทัน เกิดเขาเปลี่ยนใจขึ้นมามันก็แย่นะสิ ติณภพยิ้มกว้าง เมื่อได้ยินสองยายหลานหยอกล้อกัน ผมจะทำเป็นไม่ได้ยิน เข้าบ้านก่อน จะได้กินมื้อเที่ยงพร้อมกัน การดาเอ่ยพร้อมกับเดินนำทุกคนไปยังโต๊ะอาหารที่ถูกจัดเรียงไว้เป็นอย่างดี มีอะไรให้ลียากินบ้างคะคุณยาย อาหารอีสานรสแซ่บที่บ่นว่าอยากกินกัน ยายก็เลยจัดให้ตามต้องการ รู้ใจหลานๆดีสักขนาดนี้ จะไม่ให้เรารักได้ยังไง มัดรักคุณยายที่สุดเลยค่ะ บอกไว้เผื่อจะลืม มัทนาวีเอ่ยพร้อมกับตรงเข้าไปกอดผู้เป็นยาย ปากหวานนักนะเรา อาหารมื้อนั้นเต็มไปด้วยความสุข มีทั้งเสียงหยอกล้อกันไปมา รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ดังต่อเนื่องเป็นระยะ ติณภพสัมผัสได้ถึงความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย ที่นำพามาซึ่งความสุข ความรัก และความผูกพันในครอบครัวที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมานานแล้ว ทำให้เขารู้สึกอิจฉามัทนาวี แต่ความรู้สึกเหล่านั้นถูกลบเลือนไป เมื่อคุณยายของเธอแสดงความห่วงใยและดูแลเขาเสมือนว่าเขาเป็นคนในครอบครัว ทั้งที่เพิ่งจะเคยพบกันเป็นครั้งแรก การกระทำเหล่านั้นทำให้ติณภพรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาได้อย่างน่าประหลาด บ่ายนี้คุณยายต้องไปคุมคนงานเก็บผลไม้อีกหรือเปล่าคะ ใช่ลูก พรุ่งนี้เช้าจะมีคนมารับผลไม้ที่ไร่ของเรา มัดถามทำไม มัดหาคนมาช่วยงานเราเพิ่มมาได้อีกหนึ่งคนค่ะ การดามองหน้าหลานสาว ก่อนจะหันไปสบตาแขกผู้มาเยือน ตอบยายมาตามตรง มัดบังคับอะไรตินหรือเปล่าลูก เปล่าครับ เธอบอกแค่ว่า ผมจะได้กินอาหารอร่อยพร้อมที่พักฟรี แถมยังได้เรียนรู้วิถีชุมชน เพียงแต่ผมต้องทำงานแลกสิ่งเหล่านั้น เห็นไหมคะคุณยาย วินวินทั้งสองฝ่าย ฉลาดแต่นะเราน่ะ มัดเป็นหลานของคุณยายก็ต้องฉลาดเหมือนคุณยายสิคะจริงไหมคะ เมื่อทุกคนอิ่มกันแล้วก็ชักชวนกันไปช่วยงานในไร่เพื่อจัดเตรียมผลไม้ไว้ให้ลูกค้าที่จะมารับในวันพรุ่งนี้ ลียากรบอกให้ทุกคนล่วงหน้ากันไปก่อน เดี๋ยวลียาเก็บโต๊ะและล้างจานพวกนี้ก่อนแล้วจะรีบตามไปนะคะ พิซซี่พาดินเอ้ยดินไปพร้อมกับคุณยายก่อนนะมาจะช่วยงานลียาทางนี้เสร็จแล้วจะตามไปได้แต่ว่าเอามาสองร้อย พาคินเอ่ยพร้อมกับกระดิกนิ้วประกอบคำพูด มัทนาวีหยิบเงินส่งให้เพื่อนรักแต่โดยดีค่าอะไรการด่าเอ่ยถามด้วยความสงสัย เงินทำบุญนะคะคุณยาย มัทนาวีตอบเสียงอ่อย ก่อนกลับกรุงเทพมันจะลืมเตือนยายนะยายจะได้ฝากเงินไปทำบุญด้วย จากนั้นก็หันไปถามตินภพ ตินจะเปลี่ยนชุดก่อนไหมลูกเดี๋ยวมันจะเปื้อน เขาก้มลงมองเสื้อผ้าที่สวมใส่มา เสื้อยืดสีเทาสวมทับด้วยเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอมเขียวกับกางเกงยีนตัวเก่งทะมัดทะแมงพอใช้ ไม่เป็นไรครับคุณยายชุดนี้ก็ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลา ตลอดบ่ายวันนั้นตินภพช่วยทุกคนเก็บผลไม้อย่างขยันขันแข็งโดยได้รับคำแนะนำเป็นอย่างดีจากคุณยายการดา ตินภพทำงานท่ามกลางเปลวแดดที่ร้อนระอุประกอบกับเขาเป็นคนขี้ร้อน ทำให้เขาถอดเสื้อตัวนอกเหน็บไว้ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง เหลือเพียงเสื้อยืดสีเทาที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อพักดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะตินแล้วค่อยทำต่อชายหนุ่มวางมือจากงานที่ทำ หันมารับขวดน้ำดื่มจากมัทนาวี เหนื่อยไหม หญิงสาวเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย ร้อนมากกว่า ถ้าอย่างนั้นมานั่งพักในร่มก่อน มัทนาวีพูดพร้อมกับฉุดมือเขาให้เดินตามเธอไปนั่งในร่มไม้ก่อนจะหยิบผ้าเช็ดหน้าของตนเองมายื่นให้เขา รับไปสิคะมันจึงไม่ได้ใช้รับรองได้เรื่องความสะอาด แต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายยังคงนิ่งเฉย เธอจึงเป็นฝ่ายเช็ดเหงื่อบนใบหน้าให้เขาด้วยตัวเอง โดยไม่รู้ว่ากำลังโดนจับตามองอยู่ ในตอนแรกตินภพชะงักไปเล็กน้อยแต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้เธอทำตามความตั้งใจ เมื่อเห็นว่าเป็นความปรารถนาดีจากใจจริงของอีกฝ่ายไม่ได้มีสิ่งใดแอบแฝงเหมือนผู้หญิงหลายๆคนที่เคยอยู่ล้อมรอบตัวเขา ทั้งคู่พูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนิทสนมแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดี พาคินขยับเข้าไปใกล้ลียากรพร้อมกับชี้ให้มองไปยังคู่รักกำมะลอถ้าพี่ไม่รู้ความจริงมาก่อนต้องคิดว่าคู่นี้เป็นแฟนกันชัวร์ เล่นซะเนียนขนาดนี้ อาจเป็นเพราะมันไม่ใช่การแสดงแต่เป็นความห่วงใยด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงของพี่มัดเราจึงรู้สึกแบบนั้น ก็จริงนะ ตั้งแต่รู้จักกับมัดมันเสแสร้งไม่เป็นรู้สึกยังไงก็แสดงออกไปแบบนั้นจะว่าไปคู่นี้ก็ดูเหมาะสมกัน ถ้าได้คบหากันจริงๆก็คงจะดีเราสองคนมาช่วยกันทำหน้าที่กามเทพสื่อรักให้พวกเขากันดีไหมลียา ลียาว่าให้พี่มัดเป็นคนเลือกเองดีไหมคะถ้าพี่มัดรักใครลียาก็พร้อมที่จะรักและนับถือเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งของลียาเหมือนกันขอเพียงให้เขารักพี่มัดอย่างจริงใจก็พอ พ่อหนุ่มคนนั้นเป็นแฟนของคุณมัดเหรอหนูลียา ป้าน้อมซึ่งเป็นคนเก่าแก่ในไร่ เดินมาได้ยินในช่วงจังหวะนั้นพอดีจึงได้เอ่ยถามด้วยความอยากรู้ ป้ารู้ได้ยังไง พาคินย้อนถาม เดาเอานะคะก็สนิทสนมกันซะขนาดนี้จะให้ป้าคิดเป็นอย่างอื่นได้ยังไงล่ะคะคุณพิซซี่ ว่าแต่เป็นความจริงใช่ไหมคะเห็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นหน้าตาหล่อแถมยังหน่วยก้านดีไม่ถือตัวแบบนี้ป้าว่าเขาเหมาะสมกับคุณมัดนะคะ มัดไม่มีสิทธิ์เลือกได้อยู่อีกแล้วป้าน้อมอายุก็ปาเข้าไปถึงสามสิบแล้วพิซซี่ยังไม่เคยเห็นมัดมีแฟนกับเขาเลยสักคน มีสิทธิ์เลือกสิคะคุณพิซซี่คนน่ารักและนิสัยดีอย่างคุณมัดใครๆก็อยากได้ค่ะ แต่ที่คุณมัดยังไม่มีใครเพราะเธอไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้และมัวทำแต่งานไม่ใช่ไม่มีใครเอา หนูลียาก็เหมือนกันนะคะอย่ามัวทำแต่งงานจนละเลยเรื่องชีวิตคู่ ป้าขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะเดี๋ยวจะเสร็จไม่ทันทั้งคู่มองตามป้าน้อมที่เดินไปช่วยคนอื่นๆเก็บผลไม้กันอย่างขมักเขม้น ที่ป้าน้อมพูดมาก็ถูกนะลียาอย่ามัวแต่มานะทำแต่งานจนลืมมองหาผู้ชายดีๆมาเป็นคู่ชีวิต ดูพี่มัดของเธอเป็นตัวอย่าง กว่าจะคิดได้ว่าจะต้องหาใครสักคนมาเป็นเพื่อนคู่คิดอายุก็ปาเข้าไปสามสิบแล้วความสาวความสวยนะมันล่วงโรยไปตามวัยนะจ๊ะไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน ที่เตือนนี่ก็เพราะความหวังดีลียามีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องที่พี่พิชชี่เตือนเมื่อถึงเวลาก็คงมาเอง หรือไม่ก็อยู่เป็นสาวทึนทึกคอยก่อกวนผู้พี่ๆแบบนี้ไปตลอดชีวิตก็ดีเหมือนกัน เรารีบไปช่วยพวกป้าๆเก็บผลไม้กันดีกว่าค่ะจะได้เสร็จเร็วๆโอเค จากนั้นก็หันไปตะโกนเรียกสองหนุ่มสาวให้มาช่วยงานกันอีกแรง สองคนนั้นน่ะอย่าอู้นานมาทำงานได้ละมัดคุณก็เหมือนกันมาช่วยกันทำให้เสร็จๆพักนิดพักหน่อยก็หาว่าอู้มัทนาวีบ่นเสียงดังเพื่อให้เพื่อนรักได้ยินหรือไม่จริงก็เห็นอยู่ว่าหลบไปนั่งจูจีกันสองต่อสองโดยไม่สนใจใคร หวานกันซะจนมดพากันเดินเพ่นพ่านแล้ว มัทนาวีหันไปสบตาตินภพก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้มเจ้านายเขาเร่งมาแล้วค่ะผู้ใช้แรงงานอย่างเราคงต้องลงมือลงแรงกันหน่อยคุณไหวนะถ้าเหนื่อยจะพักก่อนก็ได้มาจะไปช่วยพวกเขาก่อนแล้วคุณค่อยตามไป ผู้หญิงบอบบางพวกคุณยังไม่ถอยแล้วผมจะถอยได้ยังไงเรื่องแค่นี้สบายมาก สองหนุ่มสาวตามไปสมทบกับเพื่อนพร้อมกับช่วยทำงานทุกอย่างจนเสร็จสิ้นจากนั้นก็ชักชวนกันกลับไปที่บ้านซึ่งมีคุณยายและอาหารอร่อยมากมายรออยู่ หลังจากอาหารมื้อค่ำตินภพได้ออกมาเดินรับลมนอกตัวบ้านเขารู้สึกมีความสุขที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วัน แต่ก็ทำให้ความสุขในชีวิตที่เคยมีย้อนกลับมาอีกครั้งทุกคนที่นี่ให้ความเป็นกันเองกับเขาต้อนรับและปฏิบัติต่อเขาเสมือนเขาเป็นคนในครอบครัวโดยเฉพาะคุณยายการดา ที่เอ็นดูเขาราวกับเขาเป็นลูกหลานของท่านจริงๆ ความอบอุ่นและรอยยิ้มที่ได้รับจากทุกคนทำให้เขาอยากเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ตลอดเวลาที่เขามาพักอยู่ที่นี่เขามีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับมัทนาวี หญิงสาวที่มีแต่ความร่าเริงสดใส จริงใจและเป็นคนเปิดเผย รู้สึกอย่างไรก็มักจะแสดงออกไปแบบนั้น เธอจึงเป็นที่รักของทุกคน เมื่อใดก็ตามที่เขาได้อยู่ใกล้เธอ มันทำให้เขามีความสุขในแบบที่ผู้หญิงคนอื่นไม่เคยทำได้ เวลาผ่านไปราวกับติดปีก พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่เขาจะต้องกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมๆเหมือนที่เคยเป็น มาอยู่นี่เอง มาตามหาตั้งนาน มีธุระอะไรถึงได้ตามหาตัวผม ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แล้วคนอื่นๆ กลับเข้าห้องกันไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่เราสองคน เป็นยังไงบ้างคะ ได้มาใช้ชีวิตเป็นชาวไร่ชาวสวน ผมชอบนะ ที่นี่เงียบสงบ ทุกคนอัธยาศัยดี ให้ความเป็นกันเอง ที่สำคัญ อาหารฝีมือคุณยายอร่อยมาก ดีใจที่คุณชอบ ถ้าคุณอยากมาหาความเงียบสงบแล้วก็ ที่นี่ยินดีต้อนรับคุณเสมอ และถ้าผมอยากอยู่เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ตลอดไปต้องทำยังไง ในฐานะอะไร ถ้าในฐานะเพื่อน อย่างที่บอก ที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ ผมหมายถึงในฐานะคนรักของคุณ ไม่รู้อะไรดลใจให้เขาพูดออกไปแบบนั้น คำตอบที่ได้รับทำให้มัทนาวีหันมาสบตาเขา ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ใจก็เต้นแรงขึ้นมาซะอย่างนั้น ติณภพยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ใครที่ได้เห็นรอยยิ้มนี้เป็นต้องใจสั่นหวั่นไหวแน่นอน เธอเองก็เช่นกัน เป็นอะไรไป เพื่อนคุณพูดเองไม่ใช่หรือว่า เราควรแสดงบทบาทในฐานะคู่รักให้แนบเนียน คุณก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ ซ้อมบทคู่รักกันอยู่ก็ไม่บอก ไม่รู้ทำไมเธอถึงได้รู้สึกผิดหวังกับคำตอบของเขา ที่จริงตรงนี้ไม่มีใครอื่นนอกจากเรา คุณเขินผมเหรอมัด เปล่าซะหน่อย หญิงสาวรีบปฏิเสธทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่ ติณภพตรงเข้าไปประชิดพร้อมกับคว้าตัวเธอเข้ามาในอ้อมกอด เธอได้แต่ยืนตัวแข็ง ใจเต้นรัวเร็วจนเกรงว่าเขาจะได้ยิน แล้วทำไมต้องหน้าแดงด้วย มัทนาวีรู้สึกประหม่าและทำตัวไม่ถูก เธอหลบสายตาเขา อย่าทำแบบนี้ เสียงของเธอเบาคล้ายเสียงกระซิบ คนเป็นแฟนกัน เขาก็ทำแบบนี้ทั้งนั้น แต่เราไม่ใช่ ผมต้องทำยังไง ถ้าจะให้เรื่องระหว่างเราเป็นเรื่องจริง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นสบตาเขาก่อนจะเอ่ยถาม ล้อเล่นใช่ไหม เขาไม่ปฏิเสธ เพียงแต่ยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น เมื่อเห็นแววตาที่บ่งบอกถึงความสับสนของอีกฝ่าย มัทนาวีผละออกจากอ้อมกอดอันอบอุ่นของเขา เธอสูดลมหายใจอย่างแรง ก่อนจะเอ่ยปากพูดกับเขาอย่างตรงไปตรงมาตามนิสัย มีอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของคน มักอ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้ และไม่เก่งเรื่องการแยกแยะว่า อันไหนเป็นเรื่องจริง หรือแค่ล้อกันเล่น ขอตัวก่อนนะคะ พูดจบก็หมุนตัวเดินกลับเข้าไปด้านใน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม นุชฝากกดติดตามช่อง Love Novel Channel by นุชและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความสนุกเวลาที่นุชลงคลิปใหม่ๆ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ